ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอำเภอหาดใหญ่เขตเลือกตั้งที่แปดภายในเขตเทศบาลเมืองคลองแหที่เคารพรักทุกท่านค่ะ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพรรคประชาชนนายนิรันดร์จินดานาเบอร์สอง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
นายกอบจเลือกเบอร์สองกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
จะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลือกนางสาวธนพรช่วยชูสกุลเขตเลือกตั้งที่แปดเลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพรรคประชาชนนางสาวธนพรช่วยชูสกุล
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขา
ประวัติการศึกษามัธยมต้นโรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์มัธยมปลายโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ยวปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เป็นดังดอกไม้
ขอนำเสนอนโยบายอบจ.
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
โปร่งใส ทำงานไว เพื่อรับใช้ประชาชนสาธารณสุขบริการทั่วถึงอยู่ไหนก็ใกล้หมอโรงเรียนคุณภาพสอนทักษะอนาคตเรียนไปใช้ได้จริงน้ำประปาดื่มได้
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
น้ำเกษตรทั่วถึงตลอดปี
ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทย
อย่าลืมหนึ่งกุมภาออกไปใช้สิทธิ์ของท่านเข้าคูหาเลือกพรรคประชาชนเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวไกลอบจ.
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
รับใช้ประชาชน เลือกตั้งรอบนี้เลือกนายกอบจ.ที่ชอบเลือกนายนิรันดร์จินดานาเบอร์สองเบอร์สอง
คมคายเขานั้น
เลือกสอบจ.ที่ใช่เลือกนางสาวธนพรช่วยชูสกุลเบอร์หนึ่ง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 
ดอกสีแดงน่าชวนชม
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
My Heart Studio ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio